โดนๆเที่ยหนึ่งเราเอาหนักๆเนาะพ่อเอาคักๆสะใจเลยมื้อนี้
โอ้ยมันดีได้ดูเลยมัน
น้ำลายไหลบ่พ่อนั่น
ปลาน้ำลายไหลน้ำละเอียด
<laughs> กลืนน้ำลายอึกๆอยู่ เออวัน
เนี่ย มักตัว บ้านเฮากันได้จ้ำจุนี่ก็ว่ามันสุดยอดแล้ว
สุดยอดอาหารแล้วเนาะ
สุดยอดอาหารเลย
เบิ่งกระป๋องบีแท้อีพ่อติล่ะเฒ่า
โอ้ย
โอ้
ซื้อมาไว้แล้วพอมัก
ได้มักเลยครับ
<laughs> บีแท้เลยเด้อนี่
กินได้เบิดปีเรา
พอมัก
<laughs> เราเอามาดองน้ำปลาไว้
พอซื้อมาไว้เลยเด้ ดองน้ำปลาไว้
พ่อเฒ่าเพิ่นมักคักครับ เสือร้องไห้งามๆครับ
อืม
เพิ่นน่ะ
ซอยตอนที่ใหญ่ ลูกเขยเบิ่งเป็นจั่งใด ผู้แขวดีคันบอกนำพ่อมันก็คือกันคือแต่กี้บ่ห่วยมันตอนน้อยโพดติซ้ำ
บ้านนาพาสุขสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้มากับพ่อเฒ่านะครับมากับพ่อครับ มื้อนี้สิพาพี่พ่อน้องมากินซอยจุ๊ครับ โอ้เนื้องามๆครับ
สินสัน
เนื้ อเฮามื้อนี้ครบสุดครับมีทั้ง30กีบครับ อันนี้เสือฮ้องไห้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
แล้วก็อันนี้เนื้อสันโอ้ยบ่แม่นนี่เนาะเนื้อสันเนาะ
แม่น
อันนี้คันเทน่าครับ ตับหวานๆครับ แล้วก็แก้วครับแก้วขี้เพี้ยเฮา ขมๆอำลำเหนีย้วตุ้ยๆเนาะพ่อ
โอ ย บี
เป็นแต่แซ่บเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยแซ่บบ่โลดลูกเอ้ย
โดนกินทีนึงเฮา มื้อนี้ก็กินอยู่คู่สาครับ
เบิดเท่านี้แหละลูก
ก็สิมีเสียงลม ครับเพราะว่าช่วงนี้เขากำลังเข้าหนาวครับอันลมหนาวกำลังมาเนาะ เอาเลยเนาะพ่อเนาะ
เอาเลยได้ลูกเอ้ย
อ่ะจัดพ่อเฮา
โอ้ยแซ่บบ่โลดลูกเอ้ย
โอ้แมงวันก็สิมีแหน่เด้อครับเด้อ แก้ว ข้นๆครับ
โอ้
โอ้ย
ขมอำลำแซ่บปานหยังเลยลูกเอ้ย
ครับ เอาซ่อนเอาก่อน ไปพ่อจัดเฮา
มาเด้อพี่น้องเด้อมาไปที่นี่โอ้ย
มาครับกินซอยจุ๊น้ำกันครับพี่น้อง เอาเลยพ่อ
บีขมๆ เบิดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย
จังไดกัน เสือห้องไห้ก่อนเนาะเว้ย
<laughs> โอ้ยคือเป็นตาแซ่บแท้ลูกเอ้ย พ่อก็ คือแซ่บเถอะพี่น้องเอ้ย
เอาพอเอาข้าวมื้อนี้โดนๆกินเที่ยนึง
โอ้ย บ้านนอกเฮา
ผักพ่อผัก
จำจุก็สุดยอดแล้วลูกเอ้ยซ้ำนี่
อันนี้ใบอิหยังก็พอฮะ
ใบอันหัวเสือลูกพ่อเอิ้นแต่ใบหัวเสือแหน่แต่ผู้อื่นเพิ่นสิเอิ้นแนวใดพ่อบ่ฮู้
ใบหัวเสือเนาะ ทางอุบลเพิ่นเอิ้นใบหัวเสือเนาะ
พ่อเอิ้นใบหัวเสือแหน่แต่ว่าทางอื่นเพิ่นสิเอิ้นแนวใดพ่อบ่ฮู้คือกัน
เอามาพันตัวนะ
สุดยอดได้ดูเอ้ย
เนื้อก็หอมเนาะ ข้าวเหนียวนะครับ
ข้าวเหนียว โอ้คือแซ่บสิเด้พี่น้องเอ้ย ขมอำลำ
เสือฮ้องไห้งามๆครับ
เบิดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย อาหารอีสานบ้านเฮาจำจุนี่ก็เบิดเท่านั้นแหละ
มันจะเนื้องามครับ น้ำข้าวเหนียวครับ
โอ้คือแซ่บสิเด้พี่น้องเอ้ย จำจุ เนี่ยมัน แซ่บ
โอ้คันเทน่า พอลองบ่พอคันเทน่า
โอ้ยดูมันเป็นตาแซ่บเนี่ยเอาดูให้ลูกเอาซะจน พอเอาแต่นี่ละแขวพอบ่ดี
เราเนื้อสันนุ่มๆเนาะมาให้พ่อ
โอ้
เนื้อสันนุ่มๆโอ้ย
สุดยอดได้ดูเลย ให้มันแซ่บ เบิดเท่านั้นลูกเอ้ย มีแท้ใส่มันขมอำลำมันโดดแซ่บบ่โดด ใบหัวเสือเข้าไป มันเป็นยาอยู่เขาว่า เพิ่นเบานะ
ครับ
พ่อก็ พ่อก็เชื่อเขาว่ามันเป็นยา ขมอำลำ
คำเขาง่ายๆเฮาตุ้ยบ่
เพิ่นแซ่บพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านเฮาบ่รู้เอ้ยจำจุจังซี่มันสุดยอดเลย
ช่วงนี้เนาะพ่อเนาะ
โอ้ย
ช่วงที่ลงเกี่ยวข้าวนี่เนาะ ได้บรรยากาศดีครับ อันนี้ขั้นที่น่ะ
โอ้ยพอมากแห้งได้ดูว่าคือจำจูน พอมากแห้ง สุดยอดอาหารอีสานเฮาได้จำจูน ใส่ผักเด้อเข้าไปอีกหน่อย
เนาะนี่ผักอีเลิศเนาะ ผักก็ได้ ขางเฮียนนี่นะครับอยู่น้ำเฮียนน้ำซ่านเฮานี่แหละครับ หาตามมีตามเกิดนะครับ เจ้านี่ กินกับหยังก็แซ่บเนาะพ่อเนาะ ผมอำลำอยู่
โอ้ยแซ่บดูเลย มันขมมันแซ่บดูเลย
มันแค่ผัก อันนี้ผักบกกอกใบบกกอกเนาะ
ใบหัวเสือดูเลย พอเอิ่นแต่ใบหัวเสือแต่ถ้าอื่นเอิ่นยังได้พอหัวหูคือกัน
อันนี้ไหมพ่อ อันนี้ยัง
มีใบกอกดูใบกอก
ใบกอก
ใบบักกอก
บักกอกตำคงเฮานี่บ่พ่อ
แมง
คุยกับแจ่วผม
พอมากใบหัวเสือเอ้ย
แจ่วเหนียวๆข้นๆ
โอ้หอมหอม อยู่ให้น้ำหนาลูก แต่มีวันนี้ถูกเคยพอยังดอก ลูกมาตอมเนี่ยพอยัง
ให้มันก็ เอาแซ่บๆวิมๆพอเฮามื้อนี้
โอ้ยยังแสบดูเลย พอมักอยู่แต่ไรได้ดู มามักน้ำพอก็ โอ้ยปุ่มใจเด้ จำจูเนี่ยนี่โอ้ยสุดยอดดูเลย พอมักแห้ง
ขาดบ่ได้พอเอ้ยทางมื้อนั้นก็ได้
โอ้ย แท้คือกันเลยลูกเลย จำจูนี่ มากแน่อยู่ดอกไผก็ได้ ขนาดพ่อเฒ่าปานพ่อยังมักเลยจำจู นี่ไหนมันแสบ กินตัวหนูเนาะ
ครับ
เนี่ยอะไรมันแสบมันเลย พากันกินดูเลยเนี่ยอะไรก็ได้ ซ้ำมันแสบย่ำบ่แสบ จะเอาให้กินมันบ่ไหวเลย
พัน ลองพันผักเบิ่ง
พันลูกพัน แนวไหนเขามักแนวไหนก็ กินโดดมันบ่มีหยังดอก
ตับหวาน เนื้อสัน อิหยังก่อน
โอ้ย
คันชนะเนาะพ่อเนาะ
อัน กันนะ
คันชนะแล้วก็เสือฮ้องไห้
เจ้าไห้
30 กีบเอามันเบิดสักอย่าง
โอ้ยเอาตัวอย่างดูเลยแสบแนวไหนนำเข้าไปดูเลย ดีเบิดน่ะคันมันแสบ โอ้ สุดยอดนะดูเลย
บาดนี้
โอ้พ่อก็ โอ้ย ขมดำนะลูกเนาะเดี๋ยวมันแสบ ใส่บีเข้าไปนี่มันขมดำโอ้ยมันแสบ
อืม
น้องข้าวคั่วเนี่ย บี ใส่เข้าไปเนี่ย
แจ่วก็แซ่บๆครับ กระปูเป็นคนปรุงครับแจ่ว โอ้แซ่บเนี่ยแซ่บของแกเนี่ย
โอ้ย ลูกสาวพ่อก็ต้องห่วงหรอก การเฮ็ดปรุงแจ่วนี่สุดยอดเลย
เป็นได้กินแซ่บของเพิ่นเด้
พ่อมาเขาเลยต่ำจำจูน พ่อมาแห้ง แซ่บ
เลยพาจัดเรื่อยๆพอ
อาทิตย์เสียพอดีเนาะต่ำเนาะ
ครับ <laughs> อืม ส่วนนี่ก็ หวงไป
โอ้ยแจ่มผมพี่น้องเลย
น้ำข้าวเปลือกของพ่อ แบบตุ่ม
ใบบอกกอกดูเลย สมมติไว้
พี่ได้ไปแบบตุ่ม
ใบตูมหอมนี่ลูก
ครับ
อย่าตูมพันเข้าไป
ครับ
เป็นยาคือกันในใบตูมอะไรดู มันว่าสิได้มันเป็นยามันได้ใบตูม แซ่บสิพี่น้องเลย เนิน จะเอาทีหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งเอาทีหนึ่งพอดี
อืม
เพราะว่าก็สิมักแน่กูคนอยู่เนาะลูกเนาะ จำจุนี่ คนอีสานเฮานี่มักแน่อยู่ดอกเพราะว่า
เขาไปประเทศนอกเขากินนี่พอ
บ่
ครับ ประเทศนอกเขาเอา
โอ้
ซูชิว่าซั่นบ่ ซูชิซาชิมิ
แต่คนอีสานเฮานี่เพราะว่ามักแน่กูคนนี่ดอกจำจุนี่ ใส่บีเข้าไปขมๆแซ่บโดด แซ่บไปเรื่อย ปอมพร้อมขมนี่มันถือกันเนาะครับสิเนาะลูกเนาะ
ผมแห้งแสบเนาะพ่อเนาะ โอ้ยลมหนาวมากเนาะพ่อเนาะ
อืม
ซอยจุต้อนรับลมหนาวครับ
ฝนก็ คิดว่าสิเศร้าเนาะลูกเนาะ
คือ
คันลมหนาวมานี่บ่พอวันเศร้านะฝน
แม่นพอคือสิเบิดแล้วเนาะ คุยคำใหญ่ๆ
โอ้สุดยอดเลยดูเว้ย จำจุ
ใบหอมเปรย์ เอาบ่
มา พี่น้องบ้านเฮาก็สิ มักคือกันกับพ่อนี่แหละลูกเอ้ย
โอ้ยเท่านั้นพอเอ้ย
มันขมอำลำนี่พ่อมักจักแม่นได้พ่อคันขมอำลำพ่อมัก
โอ้เสือห้องไห้ครับ <laughs> ตอนนี้ไงพี่น้อง ลมพัดด้วย
ส่วนมากกันไผก็สิมักขมคือกันเนาะลูกเนาะ
แซ่บดิ
กับจำจุนี่มันต้องขมๆมันจังแซ่บ อืม
ตอนนี้ไง
โอ้ย
อย่างเนาะเนาะ โอ้ยขอให้ปลอดภัยด้วยครับเด้อ
ไหน
รถโรงพยาบาลเพิ่นแล่นไกลครับมัน โอ้เสือห้องไห้ตอนนี้
ใบตูมก็เจอกันได้ดุ ใบตูมกับเนื้อ
แม่นบ่
ใบตูมบ้านเฮา ใส่กับเนื้อ
เกิดได้ง่ายมากก็เห็นแต่พ่อพากินรถใบบักตุงกับ
แม่น
ซอยจุ
โอ้
กับเสือห้องไห้จะเป็นแซ่บ
อย่างไรมันแซ่บ ยามเฮา แซ่บนั่นแหละกินแนวนะลูกเอ้ย ขนาดพ่อเฒ่าปานพ่อยังมักอยู่เลยจำจู
ตั้งแต่กลับมาอยู่บ้านก็ ของเสียได้กินเนาะพ่อ
โอ้
โอ้ยโดนๆกินได้นึงแซ่บ
ขนาดพ่อ อายุ60กว่าพ่อยังแสบอยู่เด้จำจูน ขมเพียขมบีไทยแนน หลุดขมกลมไปเด้อเด้
แมงวันเริ่มมาหลายครับพี่น้องเลย
คนอีสานเฮาต่ำเลยพ่อว่า จำจูนี่ไผก็สิมาคือกันนะพ่อว่า
แม่นแม่นครับ
คนภาคกลางเขาสิมักอยู่บ่ลูกแนว
เพิ่นกินด้วยกันได้พอ
บ่
พี่น้องทางภาคกลางก็เลย
แต่ว่าคนอีสานเฮาพ่อว่ามักคือกันเบิด โอ้ เดี๋ยวแขวพอดีดูแขวดีหมู หาแขวพอดี
มาลาครับมัน อืม
สีสันงาม ตัวนี้
สันนุ่มๆเด้
โอ้
อันคนขายเพิ่นว่าดอก กันนุ่มของเพิ่นอยู่ดิ เพิ่นว่า
สินสันสินเขาโอ้ยมันก็เบิดเท่านั้นแน่เลยถึงว่า
ผมขึ้นตอนไปซื้อว่าสิไปเอาเนื้อขาโอ้ยครับไปบ่ทันเพิ่นไหมไปตั้งแต่ตี 1ครับ
โอ้ยยังคนเอาดีเนาะเนาะคนซื้อดีแฮง
แม่นบ่ ได้เลยได้เนื้อสันมา
เนี่ยสันก็สุดยอดเลยลูกเอ้ย พ่อแม่เฮาเพิ่นว่าเนื้อสันก็บางครั้งเนี่ย
โอ้ย อืม อืมคำอย่างเงี้ยได้บ่
แซ่บไปเรื่อยเนาะลูกเนาะ
ครับ
ไปเฮากันกินข้าวแซ่บก็มีแห้งทนเด้
กินข้าวใส่คำกัน โอ้หยิบผักเลยพี่น้องเลยมื้อนี้
แซ่บบ่ลูก
แซ่บด้วยบ่โอ้ยังคักเลยมื้อนี้
โอ้พอสุดยอดได้พอ จำจูนี่เบิดเท่านั้น
ครับ
พอมากแห้ง
เอาพอเอา
ผมอำลำ
เต็มที่เลยตำ อันนี้
เอาอิ่มเลยเด้อ สิ่งงามสิ่งสันสัน
นี่พอเอา ม่วนนี่กินบ่เบิดเฮาก็เอาไว้ให้กินเนาะพ่อเนาะให้กิน
ใบตูมก็ถือกันดีเด้อลูกเอ้ย ใบตูมกับเนื้อ ผู้เฮาเพิ่นว่าคันลาบชิ้นจังกี้ผู้เพิ่นว่าดูลูกเพิ่นว่าหาใบตูมให้พ่อแหน่เพิ่นว่า
ขาดบ่ได้แล้วใบตุ่ม อืม
โอ้แขวมันขม มันแซ่บ
ใบแก้มัน
แซ่บๆแนวนี้ มีแห้งตัดหญ้าให้งัวให้ควายลูกเอ้ย <laughs> ไปห้องกินแกงมันก็มีแห้งเท่านั้น
แล้วก็ ตอนสุดท้าย
เอา
คนละตอนเนาะ ครับ แล้ว
โอ้ย
โอ้
มันแซ่บลูกเอ้ย
แซ่บคักแซ่บแน่เนาะครับ
โอ้ยสุดยอด
โดนๆที่จะจัดเต็ม <laughs> อิ่มคักอิ่มแน่ครับ วันนี้ก็ลาพี่ลาน้องกันเนาะพ่อเนาะ
ส่วนตัว
ครับ โอ้โดนๆที่ครับ
สุดยอดเลย
กิน แซ่บคักครับ โดนๆที่กินที่นึงนะครับก็แซ่บบ่ได้กินรู้ปานใดดอกครับ กินแล้วเฮาก็ รักษาเนื้อรักษาตัวเนาะครับกินยาปีละ2เที่ยคือเพิ่นว่าคือหมอเพิ่นว่านะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าบ้านนาพาสุขสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ยยังแสบหลายพี่น้องเอ้ย